ข่าวประจำรายการวันนี้ ให้มันสอดคล้องกับเรื่องของสวในหลายมุมมองนะครับ และกับความเห็นของเพื่อนๆที่เสนอเข้ามา เราเห็นตรงกันว่า ระบบการเลือกตั้งสวนี้ไม่ ไม่ เรียกอะไรไม่ถูกต้อง ไม่ได้สะท้อนเสียงของประชาชนอันนี้รู้กันตรงกันหมด แต่ เราจำเป็น ที่ต้อง ให้มันเดินหน้าไปไม่อย่างนั้นไอ้สวชุดแต่งตั้งของไอ้ยุทธมันก็ยังหึ่มหึ่มมันก็ยังอยากจะให้โมฆะเพราะมันจะได้รักษาการอยู่ วันนี้มันยังใช้ความพยายามอยู่นะครับ นี่แหละคือข้อเท็จจริงที่เราทราบตรงกันคืออย่างไงสิก็เดินหน้าไปก่อน แล้วอีกมุมมองหนึ่งครับ ผมชอบการ์ตูนบางทีมันเห็นแล้วเข้าใจง่ายดี คุณอรุณ วัชรสวัสดิ์เขียนรูปบอกฟาร์มสวมีไข่ คนที่เอาไข่มาฟักนั้นหน้าตาดูแล้วผมว่าใช่แน่ๆมีชัยเนี่ยนะครับคือคนเขียนรัฐธรรมนูญ แม่ไก่ก็พอเอาไข่มาวางแม่ไก่ก็ไม่รู้ก็ฟักฟักไปก็นึกถึงแต่เออไข่จะเกิดมาเป็นลูกเจี๊ยบ ก็คือมองดูว่าเป็นปกติ เมื่อมีไข่ก็จะได้ลูกไก่ นะครับสว ปรากฏว่าอีกภาพหนึ่ง พอเปิดมาจริงๆเข้าเปล่าเลยครับ กลายเป็น กลายเป็นจระเข้ครับ <laughs> กลายเป็นจระเข้โผล่พรวดมาเลย นะฮะนี่ ภาพนี้กลายเป็นจระเข้โผล่พรวดเลยครับ เออ คือลูกไก่เนี่ยไก่ก็คิดว่าฉันจะ เอ่อ ขอโทษฉันจะ ฟักออกมานี่น่าจะเป็น น่าจะเป็น ลูกไก่ไงได้กลายเป็นจระเข้ไปได้ครับนี่ ภาพนี้ กลายเป็นจระเข้ไปเลย ไอ้ไข่นั่นคือเท่ากับ ไอ้เจ้ามีชัยเนี่ยมันแอบเอาไข่จระเข้มาให้แม่ไก่ฟักให้ประชาชนฟักกัน นะครับอ้าว ดังนั้นวันนี้เราเริ่มต้นจากข่าวนี้ แล้วเรามาดู ข่าว หนังสือพิมพ์วันนี้ครับ ผมเอาหนังสือพิมพ์มาให้ท่านดูนั้น ว่ากันจริงๆแล้วเป็นการสรุปข่าวง่ายๆแต่ว่ามุมมองที่ผมนำเสนอข้อคิดเข้าไปเป็นข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย ยกตัวอย่างวันนี้ หนังสือพิมพ์เช้าวันเสาร์ที่วางแผงทุกฉบับ หลายฉบับที่เป็นฉบับอ้างว่าจงรักภักดีโหนวังจงเอ่อลงข่าวของวังเต็มที่ วันนี้ไม่ลงข่าวสำคัญเรื่องหนึ่ง เออแปลกมาก มีฉบับเดียวครับที่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาโหนวังหรือเขาเป็นผู้จงรักภักดีแต่ เขาเป็น นำเสนอข่าวทางการเมืองเป็นหลักคือมติชน ข่าวนี้คืออะไรรู้ไหมครับ พาดหัวตัวใหญ่ที่ผมขีดไว้ข้างบน เสกน้ำศักดิ์สิทธิ์เจ็ดเจ็ดกรกฎาคมทั่วประเทศ ไม่มีฉบับไหนลงข่าวนี้เลยครับแปลกดีเหมือนกันนะ หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้ แล้วนี่เป็นข่าวที่ผมจะคุยกับท่าน เดี๋ยวผมจะคุยกับท่านอีกทีนึงว่าเอ๊ะการเสกน้ำเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรที่ผมนำเสนอ หยิบเป็นประเด็นฉบับแรกธรรมดาผมเอาไทยรัฐเดลินิวส์ขึ้นก่อน วันนี้เอามติชนแล้วมันแปลกตรงนี้ครับ แต่แน่นอนทุกข่าว จะมีเรื่องของเรือพระที่นั่ง ที่ เตรียมจัดเป็นงานใหญ่เจ็ดสิบสองปี หกรอบของในหลวงรัชกาลที่สิบจะมีการเสด็จทางชลมารค นะครับดังนั้นเราจะเห็นเรือ พระที่นั่ง แต่ว่า ข่าวมติชนมีข่าวที่น่าสนใจนะครับคือญี่ปุ่น เชิญอิงไปเยือนครับ ในเรื่องของการประสานงานกัน กับ เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ เอานะฮะ อีกข่าวหนึ่งสามข่าวที่น่าสำคัญ เมื่อคุณอนุทิน กุมเสียงข้างมาก ในวุฒิสภาที่เห็นกันชัดๆแล้วแม้ว่าการกุมเสียงนี่เป็นเรื่องผิดกฎหมายนะ เพราะพรรคการเมืองเข้าไปกุมไม่ได้แต่ในทางปฏิบัติมันเป็นจริง และเนี่ยคือปัญหาความลักลั่นใน ในใน ระบบการเมืองไทย ที่ผมเอาเรื่องนี้หยิบมาคุยอีกครั้งหนึ่งก็คือหลายคนบอกว่าเมื่อเป็นอย่างนี้ นโยบายหลัก ของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย คือเรื่องกัญชาเนี่ย จะเป็นข้อขัดแย้งในรัฐบาลดูเหมือนจะใช่ครับ เพราะแน่นอนฮะ ก็ในเมื่อ เป็นนโยบายหลักที่คุณอนุทินนำเสนอในสมัยรัฐบาลอยุทธแล้วก็บีบคออยุทธวันที่อภิปรายไม่ไว้วางใจจนอยุทธยอมเซ็นให้ พอมาถึงรัฐบาลเศรษฐาไม่ยอมครับ วันนี้มติชนก็ลง ชัดเจน ยังไม่ยอมเหมือนเดิมและทำคุณเศรษฐาก็ถือว่า เป็นยาเสพติด นะครับไม่ถอยหลัง เคาะกัญชาคืนสู่ยาเสพติด เว้นเมล็ดกิ่งก้านรากใบ อ้าวมาดูข่าวสดครับเช่นเดียวกันนะครับ มีเรือพระที่นั่ง แต่มีข่าวใหญ่ที่เขาเล่นคือ ลงทะเบียนเรื่องเงินหมื่น สำหรับบางคนที่ไร้มือถือนี่อาจจะมีปัญหานะชาวบ้านที่ที่ไม่ได้อยู่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ย แต่นี่คือการเดินหน้าของ เงินหมื่นนะครับเงินดิจิตอลแจก ไทยโพสต์ที่บอกว่าเป็นหนังสือพิมพ์ เอ่อ อวยวังเต็มที่ไม่ลงข่าว เรื่อง แหล่งน้ำ พิธีเจ็ดสิบสองแห่งนะครับ ลงข่าวเรื่องสองร้อยสภาสูงยังป่วน ไทยโพสต์ยังยังเก็บ ทิศทางเรื่อง ของสวเผด็จการ ที่อยากจะให้สวเลือกตั้งนี้ เอ่อโมฆะ ดังนั้นวันนี้เขาจึงรับใช้ประเด็นนี้เลยนะครับสองร้อยสภาสูงยังป่วน ส่วนเรื่องเสกน้ำนี่ไม่เอาแล้ว แนวหน้าครับ เป็นฉบับอวยวังเต็มที่เหมือนกันไม่มีเหมือนกันยังเล่น เอ่อสองร้อยสว นะยังเล่นเรื่องประเด็นสองร้อยสวจัดห้องรับรายงานตัวสองร้อยสวชุดใหม่วุฒิสภาเตรียมพร้อม แล้วก็มีเรื่องบิ๊กโจ๊กที่อยากจะให้ท่านเห็นนิดหนึ่ง เรื่องบิ๊กโจ๊ก ที่หลายฝ่ายกำลังติดตามอยู่ผมก็ไม่ได้รายงานกันทุกวันนะครับ แต่อยากจะบอกให้ท่านเห็นว่า คุณโจ๊กบอกว่าจะถอนฟ้องทุกคดีถ้าได้กับสตช.บิ๊กโจ๊กตั้งเงื่อนไข <laughs> อ่านข่าวแล้วหัวเราะ มีใครกลัวคุณโจ๊กวันนี้ครับ ไม่มี วันนี้เนี่ย คุณโจ๊กกำลังทำลายแนวร่วมหมดแล้ว นะครับ เฉพาะคู่ศัตรูกับต่อศักดิ์ในสายต่อศักดิ์นั่นก็เผชิญหน้ากันเต็มที่อยู่แล้ว วันนี้คุณโจ๊ก เล่นหนัก ดังนั้นการนำเสนอบอกว่าตั้งเงื่อนไข ถ้าให้กับสตช.ก็จะถอนฟ้องหมด มันไม่ได้น่ากลัวอะไรนี่การฟ้องของคุณโจ๊กส่วนใหญ่ฟ้องเรื่องหมิ่นประมาทไม่ว่าใครเป็นใครนะครับอ้าวนี่เป็นติงให้ท่านทราบเท่านั้นเองนะครับเอาละ นี่คือแนวหน้ามาดูฉบับใหญ่อย่างไทยรัฐก็ไม่มีครับเรื่องการเสกน้ำ ไทยรัฐวุฒิสภานัดถกญัตติพร้อมลุย ชำแหละทุจริตเลือกสวเรื่องสวยังเป็นประเด็นหลัก ส่วนเรื่อง ข่าววัง ก็เรื่องโชว์เรือกันเป็นที่รู้กันนะครับไม่มีนัยยะทางการเมืองอะไรพิเศษสำหรับ ข่าวในทางการเมือง แต่มีประเด็นที่บอกว่ามีแชทหลุดยังตามเรื่องที่ผมเรียนกับท่านแล้วว่า พวกหาอยู่หากินในสภา นะครับ แล้วก็ซื้อปริญญากัน วันนี้มีข่าวบอกแชทหลุด ห้าแสนได้เป็นเลขากรรมาธิการเอาแล้ว อ้าวว่ากันตามไปกันแล้วกันนะครับ เอ่อเดลินิวครับกกต.ยังเล่นเรื่อง กกต.รับรองสวสองร้อยนะครับ กกต.ไร้สัญญาณส่อยื้อรับรองสวสองร้อยสอบตก ดื้อร้องไม่เลิก แสดงว่าทิศทางหลักอย่างที่เดลินิวลงนี่ก็คือ เรื่องรับรองสวนั้นเดินหน้าต่อ นะครับ มาดูข่าว ราษฎรสำนักวันนี้หน่อย มีประเด็นที่ผมจะต้องเก็บมาคุยกับท่าน นั่นก็คือเริ่มต้น ที่ผมเรียนท่านว่าไม่มีหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่ง วันนี้พาดหัว เรื่องงานพระราชพิธีเลย คือเสกน้ำศักดิ์สิทธิ์ การเสกน้ำศักดิ์สิทธิ์ นี้เป็นพิธีของพราหมณ์ จริงๆแล้วเนี่ยวันที่ในหลวงรัชกาลที่สิบขึ้นครองราชย์ในพิธี สถาปนานั้น ก็ใช้น้ำเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ ปัญหาใหญ่ในประเทศเราเนี่ย เราไม่เราไม่ใช่มีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ และเอาจริงๆแล้วเนี่ย ราชสำนักเนี่ย แหมเราก็ไม่สามารถจะวัดความเห็นได้นะว่าเชื่อพราหมณ์มากกว่าพุทธหรือพุทธมากกว่าพราหมณ์ เราเห็นภาพของ มีการนิมนต์พระเข้าไปในวังอยู่เรื่อย แต่พิธีของพราหมณ์เนี่ย เป็นพิธีสำคัญมากในในพระราชพิธีต่างๆจนกระทั่งอิทธิพลของพราหมณ์เนี่ยแทรกเข้าไปในพุทธเลยครับ แทรกเข้าไปในพุทธดังนั้นเราจะเห็นพระประเภท เสกน้ำหมากขากน้ำมนต์เนี่ยเต็มไปหมด พูดเรื่องของของพราหมณ์มากกว่าพุทธ แล้วนี่คือปัญหา ของเรา การเสกน้ำศักดิ์สิทธิ์ว่าจริงๆก็เป็น ก็เป็นพิธีพราหมณ์อย่างที่เรารู้กัน แต่ ถ้าพูดถึงแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เราก็เคยเชื่อกันว่า ต้นน้ำบ้านเราเนี่ย เรามีสายแม่น้ำใหญ่สี่สาย ปิงวังยมน่าน การเก็บน้ำก็เก็บจากสายใหญ่ๆนี้ แต่ตอนหลังนี่พราหมณ์ขยายบทบาทไป เก็บเจ็ดสิบสองจังหวัดครับโอ้ มันก็มากมายสิ ไอ้การเก็บเจ็ดสิบสองจังหวัดเนี่ย แค่ไปตักน้ำอย่างเดียวไม่ได้นะมันต้องมีพิธี แล้วพิธีนี่ เจ้าหน้าที่ไปคนเดียวไม่ได้ต้องผู้ว่า ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดต้องไปกันเป็นแถวทำกัน เจ็ดสิบกว่าจังหวัดครับ นี่คือข่าว ที่ท่านเปิดเข้าไปดูนะฮะในออนไลน์จะเห็นพลึดเลยครับ ไทยรัฐไม่ได้พลาดหน้าหนึ่งก็จริงแต่แต่เก็บรายละเอียดในข่าวออนไลน์นี่เต็มเลย มติชน ลงข่าว เฉพาะจุดนะฮะนี่บอกว่าผู้ว่าโคราชประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ต้นน้ำลำตะคอง เนื่องในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ปรากฏว่ามีการ ตักน้ำจากจุดต่างๆที่ อย่างว่าพราหมณ์เขาก็จินตนาการเลย ตรงนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่อำเภอนี้มีพญานาคมีประวัติพญานาคขึ้นมา ดังนั้นจุดต่างๆแต่ละจังหวัด จึง เป็นภาระหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัด ต้องหาจุดเด่น ของจังหวัด และเพื่อจะเก็บแหล่งน้ำเหล่านั้น ที่ผมพูดตรงนี้ ก็เพื่อที่จะให้ท่านเห็นว่า ในโครงสร้างของรัฐ ที่เราเรียกว่า รัฐที่ล้าหลังในระบบการปกครองเนี่ย กับรัฐที่ พัฒนาแล้วในในระบบการเมืองเนี่ย มันจะสะท้อนออกทั้งในทางการเมือง ในทางการเมืองนี้ท่านก็จะเห็น อังกฤษเลือกตั้ง วันที่ห้า พอรู้ผลว่าพรรคเลเบอร์ชนะแลนด์สไลด์ จัดตั้งรัฐบาลได้เลยครับเข้าเฝ้ากษัตริย์แล้วชาญที่สาม กษัตริย์ชาญที่สามก็แสดงความยินดีให้มอบหน้าอำนาจไปจัดตั้งรัฐบาลเลย ของเราในทางการเมือง สามสี่ เดือนครับ กว่าที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ พอจัดตั้งรัฐบาลได้ ก็เกิดแยงสิครับ เกิดกูรูกูเลอะออกมา ปั่นข่าวว่า ดีลนั้นดีลนี้ เศรษฐาจะต้องออกแล้วสิบเมษาต้องออกไป นี่คือภาวะของความล้าหลังทางการเมือง ที่บอกวิกฤตที่เรียกว่าขาดเสถียรภาพ แล้วผลกระทบไปถึงระบบเศรษฐกิจ ระบบเศรษฐกิจเราก็ผูกขาดนะครับเราไม่ได้เป็นเสรี วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องระบบวัฒนธรรม ระบบวัฒนธรรมที่ว่านี้ เป็นเรื่องเวทมนต์เป็นเรื่องความศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องพิธีพราหมณ์ ที่ผมบอกว่าความศักดิ์สิทธิ์นี้จะทำให้อำนาจมั่นคงต่อไปยืนยาวต่อไป ใครก็เชื่อเช่นนั้น วันที่ คุณริชีสุนักนายกรัฐมนตรีอังกฤษ พรรคคอนเซอร์เวทีฟเป็นคนเชื้อสายฮินดูเป็นคนเชื้อสายอินเดียเนี่ย แกได้เป็นนายกของอังกฤษโอ้โหฮือฮากันใหญ่ทุกคนตื่นเต้นผมก็ตื่นเต้นติดตามเพราะคนเอเชีย ประเทศเมืองขึ้นเชื้อสายได้เป็นนายกรัฐมนตรี ปรากฏว่า ในบ้านของ ของนายกริชีสุนักเนี่ย มีพราหมณ์ไปทำพิธีเลยครับ พราหมณ์แขกเลยนะต้นต้นทางเลยนะ ทำพิธีแบบเต็มเต็มสูบเลยอะ ปรากฏว่า คุณสุนัข แพ้หูรูดเลยคราวนี้ แพ้ขนาด จำนวนมากเขาเรียกว่าแพ้แบบแลนสไลด์เลย พรรค แรงงานนี่ขึ้นสามร้อยกว่าสุนัขนี่ลดลง เหลือ ร้อยกว่าอะไรประมาณนี้ อ้าวแล้วพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่พราหมณ์ พวกฮินดูทำให้กับริชีสุนัขนี่ไม่ได้ทำให้ คุณ คุณริชี ชนะเลือกตั้งหรือ เช่นเดียวกันครับ ผมเห็นพิธีเหล่านี้แทรกเข้าไปอยู่ในทุกพรรคการเมือง เวลาเป็นรัฐบาล เห็นไหว้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กระทรวงทั้งนั้น และไม่เคยอยู่ยาวเลย จะมีแต่พรรค ก้าวไกลเท่านั้นแหละครับที่ยังไม่เห็นเพราะยังไม่ได้เป็นรัฐบาล แต่ผมเห็นมาแล้วเยอะแยะ ที่กระทรวงการคลังมีช้างใหญ่สองตัวก็ไหว้กันไอ้ช้างสองตัวเนี่ยเป็นช้างที่ถูกเขายึดมาจากการล้มละลายในสมัย วิกฤตต้มยำกุ้งนะครับอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นพิธีกรรมเหล่านี้ หนึ่ง เป็นภาพสะท้อนในทาง วัฒนธรรมการเมืองที่โบราณ ที่ล้าหลังดังนั้นเวลาเรามองปัญหา เศรษฐกิจการเมืองไทยเนี่ย มันก็ชัดเจนพอเห็นปั๊บ ถ้าเราดู เฉยๆ ก็ก็เป็นแค่แค่นั้นเองฮะเป็นพิธีกรรมแต่ถ้าเราดูให้สัมพันธ์กับระบบการเมืองเศรษฐกิจ สังคม จากวัฒนธรรมไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่านี่แหละคือความล้าหลังของสังคมเรา ความล้าหลังนี้ เริ่มต้นก็คือ เจ้าหน้าที่จะต้องเสียเวลาไม่ต้องทำงานและไปประกอบพิธี แล้วไปก็ไม่ใช่น้อยนะ ยกตัวอย่างให้ท่านเห็นอ้าวอันนี้เป็นสักชุดหนึ่งก่อนนะครับ นี่ นี่ภาพที่เขื่อนลำตะคองนะฮะ ที่เดียวก่อนนะจริงๆมันมีทุกที่ นี่ครับ ต้องทำพิธีเดินเข้ากลางทุ่งเนี่ย ไปไปถึงแหล่งน้ำ นี่ครับขบวนเนี่ยจำนวนขนาดนี้นะครับ ดังนั้นวันนั้นก็ไม่ต้องทำงานนะ แล้ว ต้องจัดการจัดพิธีนี่ไม่ใช่ว่าเข้าแถวเดินได้เลยนะต้องตรวจสอบกันอีกครับ ทดสอบ เอ่อซ้อมใหญ่ เพื่อให้เข้าที่เข้าทาง เห็นไหมฮะ กระบวนการอย่างนี้เนี่ย มันเป็นกระบวนการที่เราเห็นชัดเจนว่าเราต้องสิ้นเปลืองเปลืองแรงงาน ที่จะต้องบริการประชาชน และนี่ คือสิ่งถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งก็เป็นเรื่องถูกต้องถ้าเรามองจากโครงสร้างวันนี้ระบบของเราเป็นระบบปกครองที่เรียกว่าสมบูรณาญาสิทธิราชย์แล้ว ถ้าเราโจหัวไปสมบูรณาญาสิทธิราชย์ อันนี้ครับถูกต้อง ถูกต้อง แต่ถ้าเป็นประชาธิปไตย เออผมว่าไม่ถูกนะ เพราะว่า ประชาชนไม่ได้รับบริการเจ้าหน้าที่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เหล่านี้มาเนี่ยวันนั้นก็ต้องปิดออฟฟิศซะแล้วมั้ง ไม่ใช่ผมคนเดียวที่คิดนะ มีหลายคนคิดแต่พูดกันไม่ได้นี่คือข่าวสารระบบวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย มีคนหนึ่งใน เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อคุณณัฐวุฒิ วงเวียงเนี่ยนะบอกว่าประเทศที่ขับเคลื่อนด้วยไสยศาสตร์นี่ ถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญคงนึกว่าอยู่ในยุคสมบูรณาญาสิทธิราชย์เลยนะครับอ้าวนี่ก็เรียกว่าพูดในประเทศไทยก็เรียกว่าพูดกันอย่างเพลาๆมาดูข่าวนิดหนึ่งเพื่อให้ท่านได้เห็นความเป็นจริงว่าการจัดอย่างนี้ไม่ได้จัดอยู่ที่เดียว นี่ครับ ในออนไลน์คมชัดลึกลงข่าว ทั่วประเทศประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ ผมไม่ได้เอาทุกจังหวัดมาบอกนะครับเอาเฉพาะเป็นที่เขาเอามาลง กรณีที่นครจังหวัดนครนายกนี่ผู้ว่านครนายก นาย สุ สุภกิน แวงชินนี่ทำพิธี ตักน้ำ นะครับ จากแหล่งน้ำไหนเนี่ยเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์อ้าวก็เชื่อกันไป ผู้ว่าจังหวัดนครนายก นั่งทำพิธีกรรมแล้วก็นั่งเรือไปกลาง เอ่อเอ่อกลางเขื่อนขุนด่าน ไปตักน้ำเอากลางเลย ก็เป็นความเชื่อว่าตรงนั้นสะอาดที่สุดแต่จริงๆใครไปทำอะไรไว้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะนี่อย่างนี้เป็นต้นนี่ที่จังหวัดนครนายก ที่จังหวัดสิงห์บุรีก็มีนะครับ ก็มีความเชื่อว่าเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ นี่นะครับ ผู้ว่าเพชรบุรีก็มีครับ นี่จังหวัดเพชรบุรี หนองคาย จัดทำพิธีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ จากสมุจรินที่เชื่อว่า มีพญานาคอยู่ เรื่องอย่างนี้ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่มีทางพิสูจน์แล้วก็พูดไม่ได้โต้แย้งไม่ได้ถามก็ไม่ได้ในประเทศไทยเพราะนี่คือวิธีการที่พราหมณ์ กำหนด ถึงบอกว่าวันนี้คนไทยเราเนี่ยตกอยู่ใต้พิธีกรรม ที่พวกพราหมณ์ที่ไม่ใช่ศาสนาที่เรานับถือเนี่ยนะ ไม่ใช่ศาสนาพุทธที่เราพูดกันถึง ตามวัดตามวาเนี่ยแต่วันนี้พราหมณ์มันแทรกไปทุก ทุกวัดแล้ว สมุจรินนี้คือหรือสระพญานาคครับ นี่ที่จังหวัดหนองคายนะครับ ที่สมุทรสาคร ทำพิธีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์จากคลองดำเนินสะดวก เราก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมคลองดำเนินสะดวกกลายเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ ถ้าบอกว่าปิงวังยมน่านเนี่ยพอเข้าใจได้เป็นต้นน้ำ ที่มาที่เป็นสายเลือดใหญ่ของเรา เอาละครับเราก็มาทำความเข้าใจกัน ตามภาพนี้นะครับเอา ปรากฏว่า อาจารย์สมศักดิ์ก็ ก็ร่วมแสดงความเห็นนี้ด้วย แต่อาจารย์สมศักดิ์จะแสดงตรงไปตรงมามากกว่าผมนะครับ ท่านบอกขำดีเพราะรัฐบาล เชื่อว่า ทำงานให้ใหญ่ เลยต้องพยายามให้ทุกจังหวัดจัดหาแหล่งน้ำให้หมด อันนี้เป็นที่มาของทุกจังหวัดนะครับ เอาละครับเรามาดู อีกข่าวหนึ่ง ซึ่งทำไมเป็นข่าวราชสำนัก ปลาหมอคางดำ กำลังเป็นอาชญากรถูกไล่จับครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แก๊งสเตอร์ที่ใช้ชื่อว่าปลาหมอนะ แต่เป็นปลาหมอจริงๆปลาหมอคางดำ มติชนบอกประกาศจับปลาหมอคางดำ เพราะ กลายเป็นสัตว์เอเลี่ยน เป็นสัตว์มนุษย์ต่างดาวคือสัตว์ที่แปลกปลอมเข้ามา แล้ววันลามเข้าไปในทะเลสาบสงขลาขณะนี้ลามไปทั่วประเทศ แล้วเกิดการร้องเรียนกันว่าไอ้ปลาหมอประเภทนี้เนี่ยมันกระจายเข้าไปอยู่ทุกแหล่ง แล้ว มันเป็นสัตว์ที่อดทน หลุดเข้าไปในบ่อกุ้งกุ้งไม่เหลือเลยเขาบอกทั้งบ่อนี่เหลือกุ้งไม่กี่ตัว เจ๊ง คนทำประมงก็เจ๊ง ปูเลี้ยงปูมันก็กินปูหมด เดลินิวด่วนประกาศจับ ประกาศจับตายวายร้ายหมอคางดำ นักล่า ปลา นักล่าปลาตาลุกวาวตั้งค่าหัว โลละยี่สิบบาท ดูข่าวแล้วน่ากลัวมาก แล้วผมก็ดูข่าวช่องสามของคุณสุรยุทธ์ ผมก็เออ ผมก็ต้องติดตามข่าวเมืองไทยนะ เรื่องปลาหมอคางดำนี่เวลารายงานข่าวบอก เนื่องจาก เป็นปลาต่างประเทศแล้วเข้ามาในประเทศ โดยบริษัทแห่งหนึ่ง ไม่บอกชื่อบริษัทด้วยครับว่าบริษัทอะไร <laughs> อีตรงนี้แหละ ที่เป็นปัญหาที่เราพูดถึงมาตลอดว่าบริษัทที่มีอิทธิพลที่สุดแล้วเลี้ยงปลาเป็นหลักเนี่ยเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เป็นหลักเนี่ยบริษัทอะไรครับ ไม่บอกคนก็รู้แต่ คุณสรยุทธ์ไม่กล้าบอกดังนั้น ข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยเราจึงต้องทำหน้าที่นี้ ปรากฏมีหลักฐานจริงๆมันใช่เลยครับไม่ใช่ว่าอาจารย์สมศักดิ์บอกไปใส่ร้าย บริษัท ซี พี นะ แต่เมื่อไม่บอกอาจารย์สมศักดิ์บอกนี่ก็แรงหน่อยนะครับ อาจารย์สมศักดิ์บอกปลาหมอคางดำคือปลาเทวดา แล้วทำท่าทำทางเหมือน หล่นมาจากฟ้าเลยนะครับ พูดอย่างนี้ท่านพอเข้าใจแล้วปลานิลมาจากไหน เราชื่นชมว่าปลานิลนี่ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชทานให้ แล้ว ในช่วงรัชกาลที่เก้าเนี่ย กับ ซี พี นี่ก็ทำงานตอบ รับใช้ ตามพระราชดำริ มาก ซี พี ทำ ทำกิจกรรม เพื่อตอบสนองตามพระราชดำริของในหลวง โดยเฉพาะรัชกาลที่เก้า แล้วเรื่องปลานี่ ก็ไม่พ้น ซี พี อาจารย์สมศักดิ์ดูอีกทีครับค้างจอไว้ เพื่อจะเห็นว่าผมอ่านตามที่สมศักดิ์ว่านะ ซี พี นำปลาหมอคางดำเข้ามาในประเทศไทย จากประเทศกาหน้าแอฟริกา ในปี สองห้าห้าสาม ต่อมาการทดลองไม่ได้ผลเลิกล้มแผนการ แต่ปลาชนิดนี้ได้หลุดเข้าไปในน่านในน้ำน่านน้ำของไทยแล้ว ต้องประกาศจับโดยด่วน ถามว่าทำไม ซี พี จึงเข้าเฝ้าประจำเพื่อถวายเงินให้กษัตริย์ใช้ฟรีๆคงพอรู้กันแล้วกระมัง แหม อาจารย์สมศักดิ์ น่าจะพูดให้มันตรงกว่านี้นะ จริงๆ ซี พี เนี่ยเป็นบริษัทสิทธิพิเศษ แต่ว่า แกคิดประดิษฐ์ พันธุ์ที่เขาเรียกว่า เอ่อ จี เอ็ม โอ ขึ้นมาใหม่ แล้วแกก็ได้สิทธิพิเศษเอาปลาหมอคางดำนี่เข้ามา มาเพาะแล้วมันล้มเหลวแล้วปลานี้ก็หลุดเข้าไปในระบบแหล่งน้ำของไทย แม้แต่ข่าวก็ยัง ไม่กล้าเอ่ยชื่อบริษัท ซี พี นี่คือเรื่องราวนี่คือข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยนะครับ กลายเป็นปัญหา ที่ผมเก็บข่าวนี้มาให้ท่านดูว่า กำลังกลายเป็นปลามนุษย์ต่างดาว ที่เข้าไปทำลายระบบนิเวศตอนนี้ ก็โอเคครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ของทุกประเทศนะครับในการที่จะต้อง รักษา ระบบนิเวศของเขา แต่ก็แน่นอนครับมันก็จะมี มีแม้จะมีการกฎหมายห้ามกักเรื่องกักการสัตว์น้ำเนี่ยแต่มันก็มีหลุดรอดอย่างนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน